สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ชุด 3 ตัวชุดเต็มนะคะ เพิ่งว่างทำให้ FC นะคะ ล่าช้าเลยเนาะ จนหวยจะออกแล้วนะคะทุกคน เอาคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ คลิปนี้มี 2 แนวทางนะคะ คือสูตรชุดเต็มนะคะ สูตร 3 ตัวชุดเต็ม แล้วก็ตารางนะคะ ตารางปรับใหม่อีกแล้วนะคะ ตารางอันใหม่นะคะทุกคน ตารางสูตรใหม่ค่ะ เรียวงวดก่อนนี่ก็บ่เข้าค่ะ งวดก่อนตารางไม่เข้านะคะ เป็น 9 เนาะ แต่ว่ามันมา 6 นะคะทุกคนนะคะ เอา เราจะให้ดูนะคะ ชุด 3 ตัวชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ เราจะใช้หลักร้อย หลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วยบนที่แอดให้ไปก่อนหน้านี้นะคะ มาจับนะคะ มาจับ 3 ตัวตามสูตรนะคะ นี่เนาะ แล้วก็ให้ FC คัดเอานะคะ หลายๆ ท่านนะคะ ก็คงจะคัดไปแล้วหรือเปล่านะคะ เรียงไปแล้วหรือเปล่าเนาะ ข่อยไปฮอดไสละแอดว่าซั่น แอดยังบ่ทันละเฮ็ดอยู่ นี่แหละค่ะ แอดก็เลยถึงมอบสูตรแบบว่าพวกหลักร้อย หลักสิบนะคะ หลักหน่วยบนให้ FC ก่อนนะคะ หลักหน่วยบนเราจะมี 2 สูตรนะคะ แต่แอดอะไม่ถนัดใช้สูตร สูตรที่ว่ามันข้ามสูตรอะค่ะ สูตรที่ให้ FC ดูที่ FC ขอมาเนาะ แอดเห็นสูตรนั้นมันเข้าดีนะคะ แอดก็เลยเอามาให้ FC ดูนะคะ เพราะว่าตัวข้ามสูตรอย่างเงี้ย แอดใช้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่ค่อยถนัด FC ก็เอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อจ้ะว่าใช้ชนกันมันได้ไหม แอดก็ไม่เคยเทียบชนเลยนะคะ สองสูตรนี้นะคะ มันคนละสูตรกันนะคะ กับสูตรหน่วยบนที่แอดให้นะคะ นี่ มันคนละสูตรกันนะคะ หน่วยบนเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สองสูตรเนาะ เรามาดูกันนะคะ งวดก่อนนะคะ มาดูตารางก่อนเลยแล้วกันนะคะ <laughs> สูตรตารางนะคะ ทุกคน สูตรตารางนะคะ ให้ดูสูตรตารางก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยไป 3 ตัวชุดใหญ่นะคะ สูตรตารางของเรานะคะ สูตรตารางของเราเนาะ งวดนี้นะคะ ให้ไปงวดวันที่ 1 นะคะ สูตรใหม่นะคะ ทุกคน สูตรใหม่เนาะ เขียนกันนะ เสียงอัดคลิปทีไรหมาร้องทุกทีเลยค่ะ แอดก็ใจคอไม่ดี จักมันฮ้องอีหยังของมันเด้ ตอนไม่อัดคลิปมันก็ไม่ร้องนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แอดถนัดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ หลังจากห่างหายจากสูตรนี้ไปนานนะคะ กลับมาทำแล้วนะคะ นี่สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่แอดถนัดเลย แอดจะชอบจับ 3 ตัวนะคะ จับ 3 ตัว 6 ตัว 8 ชุดนะคะ นี่นะคะ 3 ตัว 2 ตัวนะคะ 2 ตัวนี้จับ 12 ชุดนะคะ ทุกคน มาดูกันเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สูตรตารางวันจันทร์นะคะ เด่นกำลังวันของแอดนะคะ 062 นะคะ เด่นกำลังวันสูตรแอดของรัฐบาลไทยให้แบบนี้นะคะ เตะเข้าโกเจ้าของได้ศูนย์ <laughs> ฟันศูนย์เลย ในตารางนะคะมี 095 นะคะ 621 เอาแล้ว เอาแล้ว 095 621 นะคะ ในตารางให้แบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นกำลังวัน 062 นะคะ มาดูนะคะ แอดจับนะคะ แอดจับชุดตารางนะคะ 951 นะคะ 961 051 061 นะคะ 952 962 052 062 นะคะ แอดก็จับออกมานะคะ แปลงออกมาจาก 3 ตัวนะคะ จาก 3 ตัวเนาะ เราก็จะได้นะคะ 95 96 05 06 นะคะ 2 ตัวนะคะ 5161 นะคะ 5262 นะคะ 9101 9202 นี่คือชุดที่เราได้นะคะ มารอลุ้นกันนะคะ ว่าแอดจะทำเข้าไหมนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเด้อ ก็หวังนะคะ ให้สูตรนี้นะคะ เข้าอย่างสูงเลยนะคะ เพราะว่าแอดก็ฟันบนไปแล้วนะ 0550 นะคะ ทุกคน เป็นตัวที่เน้นนะคะ 0550 นะคะ นี่ที่แอดฟันไปนะคะ แล้วมันก็มีนี่พอดีเลยนะคะ 905 เนี่ยค่ะ 905 พอดีเลย แกร็บเลย แอดก็เลยนี่ <laughs> วงกลมเลยนะคะ ในตารางมี 905 พอดีเลยนะคะ ก็เลยวงกลมแกร็บโลดนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยว อันนี้แล้วเนาะ อันนี้แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ อันนี้ของงวดเก่านะคะ งวดเก่านี่เนาะ อันนี้งวดเก่านะคะ นี่งวดเก่าเนาะ นี่งวดเก่านะคะ สามตัวนะคะ สามตัวนี่เนาะ อันนี้เราก็ฟันไปแล้วนะคะ ฟันชุดนี้ไปแล้วนะคะ นี่ชุดใหญ่นะคะ มันเข้าสามตัวตรงนะคะ 865 นะคะ 865 นี่สามตัวตรงนะคะ อยู่ในชุดตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นมันมี 3498 นะคะ ตัวเด่น 3498 นี่เราก็ติ๊กให้นะคะ แต่แอดไม่ได้ติ๊กแต้มให้นะคะ หน้าที่ 2 แต่ตัวนี้เข้าแต้มค่ะ เข้าแต้ม 9 นะคะ เข้าแต้ม 9 เลยค่ะทุกคนนะคะ ได้กันไหมเนาะ นี่ 865 สามตัวตรงนะคะ สามตัวตรงเลย ดีใจด้วยนะคะ กับ FC ที่ได้เนาะ นี่นะคะ มันก็มีอยู่ไม่กี่ชุดนะคะ ตัดออกมาแล้วมันจะมีล็อกหลักร้อยสี่ล็อกนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดนี้แอดให้ตัวไหนนะคะ เราจะไปสามตัวเลยเนาะ เราจะไปสามตัวเลยนะคะ เราจะไม่ย้อนหลังสองตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชุด เดี๋ยวแอดสรุปให้นะคะ สรุปรวมทุกสูตรให้นะคะ อันนี้เป็นชุดสามตัวนะคะ เอานี่เนาะ ชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ ชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ หลักร้อยนะคะ ตามสูตรนะคะ 389054 นะคะ 389054 นะคะ 10 บนนะคะ 10 บน 901 234 นะคะ หน่วยบนนะคะ 567 890 อันนี้เป็นหน่วยบนนะคะ มันคนละสูตรกันนะคะ กับสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ เข้า 10 งวดติดนะคะ สูตรนี้เข้า 10 งวดติดนี่นะคะ สูตรนี้แอดไม่ถนัดนะคะ แต่แอดทำให้ดูได้นะคะ ทำให้ดูได้ว่า เออ มันเข้าดีนะนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะ บางทีมันจะชอบสลับกันกับหลักสิบนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรเรียงเลขนี่แอดถนัดกว่าสูตร อันนี้มันเป็นสูตรกระโดดข้ามเลขนะคะ นี่ เป็นสูตรข้ามเลขนะคะ ทุกคน แอดไม่ค่อยถนัดสูตรนี้นะคะ เพราะแอดเคยลองใช้ครั้งหนึ่งแล้วหลุดค่ะ <laughs> แอดไม่หมายถึงว่าไม่ใช่สูตรอันนี้หลุดนะคะ หมายถึงว่าแอดอะจับหลุดนะคะ แอดเอาหลักสิบมาใส่ไม่เป็นค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ แอดบ่ค่อยเข้าใจสูตรนี้ปานใดค่ะ แต่ว่าทำให้ดูได้นะคะ ทำให้ดูได้ ไอ้สูตรที่มันเดินดีๆนะคะ หลักหน่วยนะคะ แต่ตัวนี้ก็เข้าสามตัวตรงมาหลายงวดแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ตามสูตรนะคะ อันนี้ตามใจฉันนะคะ อันนี้ตามใจฉันค่ะทุกคน อันนี้ตามสูตรค่ะ <laughs> ตามใจฉัน แอดมักประมาณจั่งซี้เนาะ แอดก็เลยเขียนให้ดูเฉยๆนะคะ แต่อันนี้ตามสูตรนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคน เพื่อที่จะจับสามตัวเนาะ จับสามตัวนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปตอบนะคะ ถ้าแอดเห็นเด้อ ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษขออภัยค่ะ เอามานี่แล้วนะคะ เราก็จะได้นะคะ เราก็จะได้ตัวนี้เลยนะคะ เราจะได้ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวเนาะ เราจะให้ดูชุดสามตัวชุดเต็มเลยนะคะ นี่ ชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ หลักร้อยเราจะใช้ 389504 นะคะ 389504 เนาะ นี่เลยนะคะ เราเน้นหลักร้อยไปที่ 498 นะคะ 498 อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ แคปเลยค่ะทุกคน แอดบ่อ่านเด้อ มันหลาย อ่ะ 890 นะคะ 1 2 3 4 นะคะ อะไรที่เข้าตัวเด่นนะคะ แอดก็ติ๊กไว้ก่อนละค่ะ 0 นะคะ 013 นะคะ 013 คือตัวเด่นของเรานะคะ ที่ชนกันกับหลานเนาะ เราก็จะใช้ 013 นะคะ แล้วก็มาติ๊ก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 ไว้ ตัวไหนเข้าแต้มนะคะ แอดก็ติ๊กไว้ให้นะคะ อันไหนเข้าแต้มนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ลองขีดเบิ่งค่ะ ว่ามันสิเข้าคู่เน้นชุดเน้นเฮาบ่ค่ะ 4 บ่ 9 บ่ 8 บ่นะคะ อ่ะ แคปก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ชัดเจนไหมเนาะ กล้องชัดบ่คะ อันนี้ของรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย กว่าจะได้ลงให้ FC ดูเขียนอยู่ โอ้ ประมาณครึ่งเดือน <laughs> เขียนได้วันละล็อกนะคะ ทุกคน บู๊ กว่าสิแล้วเป็น 2 อาทิตย์พู้นค่ะ โอ้ ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนาเนาะ แอดละเมาเลขเลยบาดนี้ เอานี่นะคะ อันนี้เป็นล็อก 0 ล็อก 5 แล้วก็ล็อก 3 นะคะ ล็อก 3 ติดดับนะคะ ล็อก 3 ติดดับ แอดก็เลยใช้ปากกาแดงเขียนให้นะคะ อันนี้ก็ตัวไหนเข้าแต้มเข้าเด่นนะคะ เด่นของเรา 301 นะคะ หลักหน่วยหลักสิบอะไรมี 3 มี 0 มี 1 แอดก็ติ๊กไว้นะคะ เอาใครชอบคู่ไหนเลือกเอานะคะ ไม่รู้ว่าตัวที่แอดขีดเส้นให้นะคะ มันจะเข้าไหมนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหม มันจะเข้าไหมนะคะ แอดก็เฮ็ดตามสูตรให้เนาะ ตัวเน้นนะคะ ก็คัดออกมาสุดๆนะคะ ได้ล็อกละประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ลองเลือกเอานะคะ ลองเลือกหยิบจับเอาไปสักตัวนะคะ มีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้ปังละค่ะ ก็คงได้ปังนะคะ เอา แอดลืมให้ดูหลักร้อยหรือเปล่านะคะ FC ว่า เอาหลักร้อยเหมือนมันจะอยู่แผ่นนี้เนาะ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะ ตัวเน้นนะคะ นี่เนาะ แอดก็ลืมให้ดูนะคะ ตัวเน้นนะคะ นี่เนาะ หลักร้อยนะคะ แล้วก็จะมีสถิติหลักร้อยนะคะ มีสถิติหลักร้อยให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะสรุปให้แล้วนะคะ จะสรุปแล้วนะคะ สรุปให้ FC นะคะ โอ้ย แอดก็บ่ว่างเลยค่ะ ว่างหน่อยก็ช่วงนี้ก็ โอ้ย ผู้ใดละพาแอดเข้าวงการนั่นซีรีส์เนาะ <laughs> กะจะว่าไปดูคลายเครียดเฉยๆนะคะ ทุกคนนะคะ คลายเครียดหวย ออกบ่ได้เลยบาดนี้ เข้าไปแล้วตายบ่บาดนี้ ดูซีรีส์นะคะ ทุกคน ติดซีรีส์หนักเลยบาด <laughs> ตายบ่พวกเจ้า แนวทางกลายเป็นล่าช้าไปเลยนะคะ 389054 นะคะ 8349 นะคะ 8349 มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบนะคะ ไปตอบคอมเมนต์เด้อค่ะ ขออภัยหลายๆ โอ้ย ติดซีรีส์หลายค่ะช่วงนี้ ตี 2 ตี 3 ก็ยังไม่นอนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ โพดโพบักโมบักแตงอีหลี เอาค่ะ นี่นะคะ หลักร้อย สถิติหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเดิน 8 ค่ะ ปีนี้นะคะ ปีนี้หลักร้อยเดิน 8 อันนี้เป็นหลักร้อยที่เราทำให้นะคะ ชุดเต็ม 3 ติดดับนะคะ มันก็จะเหลือ 84 นะคะ แอดก็เลยเอา 849 ขึ้นมานะคะ 053 ไว้ข้างหลังนะคะ นี่ก็เป็นชุดนี้นะคะของเรานะคะ ชุดเน้นนะคะ ชุดตัวเน้นตัวฟันนะคะ เห็นกันหรือยังเนาะ ตัวเน้นตัวฟันนะคะ ชุด 3 ตัวเนาะ ตัวเน้นตัวฟันนี่รู้สึกว่าจะนี่นะคะ อันนี้เป็นชุดที่แอดฟันอันนี้นะคะ นี่ ฟันอันนี้นะคะ โอ้ตาย นี่นะคะ นี่นะคะ แอดชุดฟันของเรานะคะ ที่แอดบอกนะคะ นี่ 05 นะคะ แอดเน้นให้ที่ 05 นะคะ 8 บ่มีในตารางเลยเฮ้ย 8 ไม่มีในตารางนะคะ ดันเป็น 9 แทนนะคะ 9 เนาะ 9 นี่ โอ้ 8 ไม่มีในตารางเลย ตายบ่ ล่างเฮาสิเข้าบ่จ้ะ บ่แม่นอันนี้เนาะ เบิ่งกันเด้อค่ะ นี่ อันนี้แอดฟันวัดวาอารามให้แล้วนะคะ วัดดวงวัดใจวัดกันไปค่ะ 05 นะคะ อันนี้เห็นมันชนกันกับทั้งของหลานของอาจารย์ปัญญานะคะ 0440 แอดก็เลยให้เป็นตัวรองนะคะ เป็นตัวรองนะคะ แต่ว่าเน้นให้ที่ 05 เม็ดเดียวนะคะ บนนะคะ ถ้ามาก็ได้เฮร่วมกันนะคะ อันนี้ชุด 3 ตัวชุดเน้นนะคะ ชุด 3 ตัวชุดเน้นค่ะทุกคน นี่ตามนี้เลยนะคะ 3 ตัวชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นนะคะ นี่ให้ไปที่นี่เนาะ 805 นะคะ 405 905 นะคะ 840 440 แล้วก็ 940 เน้นให้หกคู่นะคะ อันนี้ก็คือมันชุดเน้นนะคะ ชุดใหญ่ของเราก็คือที่ให้ดูอะค่ะ อันนั้นเป็นชุดใหญ่ของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ แคปเอาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปอีกรอบนะคะ ปิดท้ายนะคะ ชุดสรุปปิดท้ายนะคะ ถ้ามีอะไรเราก็คงเก็บตกทีหลังเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ